ขณะนี้เรานั่งอยู่ตรงจุดสีแดงปลายติ่งของเกาะอายุทยาของเกาะเมืองอยิยุธยาฝั่งตรงข้ามวัดพนัญเชิงหลวงพระโตอยู่ฝั่งโน้นวัดพนัญเชิงเห็นหลังคาวิหารสูงๆเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครในแผ่นดินในปัตบีมีลักษณะพิเศษโดยเฉพาะนะฮะ ลักษณะนี hey, right ้ไปหาไม่ได้อีกแล้วล่ะแบบนี้เห็นชัดเจนนะฮะเราจะพบว่าเราอยู่ทางด้านใต้เราอยู่ในบริเวณเกาะเมืองนะครับมองไปฝากวัดปนันเชิงนู่นนอกเกาะเมืองทางด้านทิศใต้แล้วขณะนี้เราเห็นที่แม่น้ำขวางกั้นเนี่ยแม่น้ำป่าสักตรงนี้แม่น้ำป่าสักเราอยู่ฝั่งเกาะเมืองอยู่ภายในเกาะเมือง เขาเรียกตรงนี้ว่าท่าเรือวัดสุวรรณชื่อเต็มคือท่าเรือวัดสุวรรณดารารามชื่อเต็มก็านะวัดสุวรรณดารารามวัดสุวรรณมันก็แปลงง่ายๆสุวรรณก็แปลว่าทองก็วัดทองอ่ะวัดทองอ่ะนะฮะ คือหมายความว่าคนจะไปนมัสการหลวงพ่อโตเนี่ยก็นั่งเรือข้ามไปแต่สมัยก่อนมันไม่มีถนนใช่ไหมครับครับอันท่าเรือวัดสุวรรณจึงมีความสําคัญไหว้พระหลวงพ่อโตเสร็จจะกลับข้ามเรือมาแล้วก็ออกไปเนี่ยเดินออกไปเนี่ยหลังหลังหลังคูหานี่ไปหลังตลาดเนี่ยหลังหลังสารานี่ไปปั๊บเนี่ยมันก็มีทางลัดเดิงเข้าไปวัดสุวรรณถามว่าทําไมศาลาท่าน้ำมาสุวรรณจึงใหญ่โตหโหฬาร ตอบว่าตรงนี้เป็นชุมทางสำหรับคนในเกาะกับคนนอกเกาะจะไปมาหาสู่กันนะฮะเอาเป็นว่าท่าเรือวัดสุวรรณนะครับก็คือวัดทองเพราะว่าคนสร้างชื่อทองอชื่อทองทำไมชื่อทองชื่อเต็มก็ชื่อนายองดีนายองดีเป็นใครเป,เป็นบ้านใหญ่บ้าน,านใหญ่สมัยปลายอยุธยา นายทองดีเป็นใครนายทองดีเป็นพ่อนายทองด้วงแล้วนายทองด้วงคือใครแล้วนายทองด้วงคือใครใช่ไหมนายทองด้วงคือรัชการที่หนึ่งประวาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าแสดงว่าบ้านเดิมท่านก็อยู่บ้านเดิมท่านอยู่แถวนี้อยอยู่ตรงวัดจุวรรณนี่แหละวัดทองนี่แหละครับทําไมท่านถึงอยู่แถวนี้ทําไมประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าคือนายทองดีพ่อของนายทองด้วงเนี่ยแต่งงานกับลูกสาวแจ็คเศรษถีจีน บาง,างครั่งถามว่าทำไมไปแต่งงานลูกสาวจีนย่านนี้มันเป็นย่านคนจีนย่านเนี้ยอยู่าทางทางทาง,ทางใต้นี่นะครับเนี่ยเย่านป้อมเพชรทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยย่านเนี้ยเป็นย่านคนจีนทั้งหมดตลาดใหญ่เขาเรียกตลาดใหญ่ในกรุงเทพเรียกตลาดน้อยแต่ที่นี่เขาเรียกตลาดใหญ่เต็มไม่หมดเลยย่านสะพานชีกงชีกุนอยู่แถวนี้หมด มันสินค้ามันขึ้นจากเรือไงขึ้นจากเรือมาไงก็ขึ้นมานี่เลยเพราะฉะนั้นการค้าบ้างข้างนายทองดีซึ่งเป็นพ่อในทองร่วงเนี่ยก็ทําการค้าแล้วก็แต่งงานกับลูกสาวจีนชื่อหยกหรืออะไรก็ไม่ทราบผมลืมไปแล้วไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นนิวาสสถานเดิมของนายทองดีเนี่ย,ยต่อมาก็สร้างเป็นวัดเรียกว่าวัดสุวรรณดารารามมี จดีย์อยู่ที่วัดสุวรรณดาดารามพระเจดีย์พระบรมหาสนก็คือนายทองดีนี่แหละนะฮะนายทองดีเนี่ยเป็นบ้านใหญ่ในสมัยอยุธยามีมีผู้เคารพนับถือมากแล้วก็มีบริเผ่าบาไพาบริวารมากไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดานะครับเป็นญานจีนญานจีนไม่ใช่มีฝั่งเดียวนะครับวัดพนันเชิงใช่ไหม่านจีนครับและเนื้ ทางมาวันออกของวัดธนันเชิงไปปากคลองสวนภูคลองสวนภูย่านจีนครับนั่นแหละเทือกเขาพระเจ้าตากอยู่แถวนั้น<อ>แล้วต่อไปจากคลองสวนภูเป็นย่านจีนอีกเลี้ยงหมูขายเข้าวสารเขาเียปากคลองเข้าวสาร,รเต็มไปหมดแล้วครับย่านจีนทั้งนั้นไอ้นี่คือพูดถึงสมัยอยุธยาที่เรามาตรงนี้ก็เพราะเหตุที่ว่ามันมองเห็นภาพชัดเจนสว่างสวยกว้างขวางเรียงไปหมดเลยตรงนี้เท่านั้นเอง ซึ่งประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเอไออะไรก็เข้าวัดเข้าวัดไม่มีไม่มีใครไปท่าน้าหรอกกูเนี่ยมาท่านนะเอาละก็เอาตามชื่อตามชื่อที่สร้างตั้งเอาไว้นะหลวงพ่อโตอยโยยาสัมปกงแล้วก็สารเจ้าแม่จากเมืองจีนพูดสรุปย่อๆก่อนหลวงพ่อโตอยโยยาสัมปกงเนี่ยหลวงพ่อโตคือพระประธานในวิหารหลวงวัดชินวัดธนเชิงที่เราเห็นอยู่นี่แหละครับข้างในพระประธานของหลวงพ่อเเขาเรียกหลวงพ่อโตเป็นฝีมือช่าง สมัยอโยธยานะครับไม่ใช่อยุธยา,ยาก่อนมีกรุงศรีอยุธยานะครับรูปหลวงพ่อโตนี่ยชาวจีนเขาเรียกซัมปะกงคือมันเป็นประเพณีพระพุทธรูปองค์ใหญ่คนจีนชอบต้องใหญ่ไว้ก่อนต้องใหญ่ไว้ก่อนเล็กๆไม่ใหญ่ใหญ่ทำนี่หลวงพ่อโตซ <c oughs> ัมปะกงซัมปะกงเนี่ยมันมีสองความหมาย ความหมายดั้งเดิมซัมปโกงหมายถึงพระรัตนัไตร,รับเพราะฉะนั้นรัชกาลที่สี่พระทานนามพระพุทธลูกอง์นี้ว่าพระพุทธไตรรัตนายกซัมปโกง,งนั่นแหละถอดมาจากคําว่าซัมปโกง,งในภาษาจีนทีนี้ซัมปโกง,งมีอีกอันหนึ่งนี่ผมถามคนที่เขารู้เรื่องจีนมานะครับมาผมไม่ได้รู้เองคือคําว่าปอเนี่ยมันเขียนตัวจีนแตกต่างกันอักษรแตกต่างกันซัมปโกง,งที่ปอแตกต่างไปจากซัมปโกง พระรัตนตรัยเนี่ยหมายถึงเจิ้นเหอแม่ทัพใหญ่ของจีนเขาเนี่ยนะใช่แต่ตัวอักษรมันไม่เหมือนกันคือคําว่าปอต่างกันแค่นั้นเองรายละเอียดผมไม่ทราบนะครับนี่ค,คนจีนเขาบอกศาลเจ้าแม่จากเมืองจีนคือพระนางสร้อยดอกหมากนี่เจ้าแม่สร้อยดอกหมากเราเรียกกันคุ้นปากว่าเจ้าแม่สร้อยดอกหมากแต่เขาเรียกกันเป็นทางการว่าพระนางสร้อยดอกหมากอเป็นพระนางมาจากเมืองจีน เป็นธิดาบุญธรรมนะครับเรียกลูกบุญธรรมไม่ใช่ลูกจริงธิดาบุญธรรมของพระเจ้ากรุงจีนยกให้เป็นมเหสีเจ้าชายสายน้ำพึ่งพระเจ้าสายน้ำพึ่งของอยุธยาแต่มีเหตุบาดหมางกันในใจใช่ไหมหึงสาพยาบาทดีไงก็ไม่ทราบแหละก็กลั้นใจตาย,ตายประชาชนก็ยกย่องเป็นเจ้าแม่แล้วก็มาตั้งศาลไ้ที่วัฒน,นเชิงเขาว่า เชิญพระศพมาถวายพระเพลิงที่วัดนี้ี่ตามตำนานตามนิทานนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยนีชัดเลยนะมองไปไกลจะเห็นหมดเลยผีพูดพรามนีอยู่นี่หมดอ่ะเดินทางทอดน้องท่องเที่ยวดินยาฟ้าเขียวอาทันถทิ้นทานบ้านเมืองดึกดำบันคู่ขันลุ่มดอนบึงบาน ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบายเอาไปแต่ภาพถ่ายบางยางไม่ปีนป่ายไม่จับต้องสองทางทางมองไกลๆกลกว้างๆอย่างเบาเบ,าเ,บาเห็นความล้ำลึกดึกดำบรรพร้อยพันปีแล้วปีเหล่าแปลงเป็นเพ็ง ังเพียงลำเผามุ่งเข้าอนาคตงดงาม